มาหินนะคะ
บ่าหิน
บ่าหินบ่าหินนะคะบาบ่าหินเป็นกำเมืองที่อย่างต้องมีบาตังหน้าที่อย่างบอกว่าหินมาได้ มาหิน ที่ไปซื้อมาแต่ว่า ถุงละ หกสิบบาทเอามายี่หยังเอามาใส่ตัดนี่มาพอใกล้ๆนะ อันนี้คืออย่างออก
น้ำหม้อส้อยตีน
มันคือที่ล้างเท้านะคะแล้วก็เอามาโอ่งวางตรงนี้แล้วก็ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านแต่ว่าตรงนี้ ยังไม่ได้ทาสีเตื้อ แต่เราจะเอามาหินใส่แล้วนะคะมันเป็นมาหินแบบมาหินแม่น้ำ
หินแม่น้ำ
มาหินนะคะ
บ่าหิน
บ่าหินบ่าหินนะคะบาบ่าหินเป็นกำเมืองที่อย่างต้องมีบาตังหน้าที่อย่างบอกว่าหินมาได้
มัน มันหนักแน่นกะมันสะใจกะบ่าหิน
โม
มาหุ้มมันกัน
อย่างเป็นอันของบานี่อ่ะ
น่าว่ะ
แปลว่าอย่างหูใครหูนะเจ้าว่าอย่างต้องฮ้องว่าบาบ่าหินตัวนะเจ้าขอคำตอบมาใต้คอมเมนต์เลยนะเจ้าใต้คลิปเลย เตะยากแต่ เอาไม่ยำก่อน เดี๋ยววันหลังจะทำคลิป เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปรีวิวบ้าน ใกล้เสร็จละ เราก็จะมารีวิวกำอย่างเป็นจุดเป็นจุดไปนะเจ้า อันนี้มาหินถอกไปเลยค่ะ แต่ว่าเราก็จะล้างก่อนมาใกล้ๆนี่ โอ้โห แป้งเหียอันนี้เราจะใส่อันงามมันปุ้นใส่อันธรรมดาปอ
ธรรมดาอย่างไร
ธรรมดาที่มันจะเป็นหินนี่อ่ะมันจะเป็นมาหินแบบแม่น้ำขาวๆอ่ะ
สวยงามตามท้องเรื่อง สไตล์ครูน้ำตาล
บ้านไข่มามีหม้อซอยตีนเพราะว่าแต่ก่อนที่บ้านเฮาจะมีหม้อซอยตีนเนาะไหมเนาะ
เจ้า
ที่ยังต้องมีตัว
เอาก็บ้านเฮามันเป็นบ้านไม้ก็ เปิ้นต้องล้างตีนล้างเท้าก่อนจะขึ้นบ้าน
สมัยก่อน อืม
ชำระล้าง สิ่งสกปรกก่อนจะขึ้นบ้าน
ใช่แล้ว แตนแตนแตนปอบอมันมีหั่นแหมอันอะใส่ให้เต็มเลยนี่
ใส่ให้หมดเลย
แล้วเราก็จะต้องล้างมันใส่ให้หมดเลยสามถุงเลยเหรอ
เจ้า
เราจะไม่เอาโรยหน้าอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่โรยอะซื้อมาใหม่
อันน้อยเนี่ย จริงๆอันน้อยหนูต้องใส่ ใส่สามอันเลยเหรอ สามถุงอันเนี้ยก็คือไปละร้อยแปดสิบบาท อันนี้มันเป็นแก่นน้อยอ่ะ
เพื่อความสวยงาม
จะงามว่ะ
โอ้ย บัง
อะไร
บัง บังมือบัง
เลขวิขึ้นไหมเนี่ยถ่ายเนี่ย
ขึ้นขึ้น สามวิ
สามนาที
สามนาที
อันนี้มันน้อยเกินไปเอาไปใส่ที่กระถางก็ได้กันกระถางต้นไม้อะถ้าเอาซื้อมา
อืมอืม
เอาวางไว้ตกแต่งข้างหน้า
โอเค
เนาะพอแล้วเนาะ
จ้ะ
แตงแตงสำหรับวันนี้เราก็ได้ที่ล้างเท้านะคะ แบบนี้แต่ไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ก็เดี๋ยวเอาเอาสายยางต่อหม้อโอ่งไปนี่ แตงแตงจบการรายงานเดี๋ยวจะมารีวิวต่อใน